กาง เต็นท์
จำไม่ผิดนะครัวปิด5 โมงแต่ตรงนู้นก็จะเป็นคาเฟ่ปิด2 ทุ่มแล้วก็จะมีรีสอร์ท
แค่นี้ก็
วันนี้มีปลาอะไร เอาต้มยำปลา แล้วก็เอา
หนาวหนาว
การ์ตูนมานี่ เอา ข้าวผัดหมูจานใหญ่หนึ่งครับ เอาหมูรวมทะเล เอาเปลี่ยนเป็นข้าวผัดทะเลครับ แล้วก็เอาข้าวสวยหนึ่งโถครับ แล้วก็เอา ตำแตงไข่ต้ม
หมดเหยียดออกก่อน เอาหมดเหยียดออกก่อน
ดี ได้ ได้นั่นเป็นไงล่ะได้ ใจปั้มนี่นะได้
ไม่ได้ไปหรอกนะลูก
อร่อยไหมลูก มาแล้วกับข้าวมาแล้วกินข้าวหน่อยลูกข้าวหน่อย เออกินข้าวหน่อย
พ่อเอาจานอีการ์ตูนยกออกให้เข้าเจ้า
เอาน้ำแกงหน่อยแม่แม่
ตูดไปอีกหน่อย
อุ้ยหนาว ตำไทยไว้นี่
มีตำไทยไปทางไงแม่กิน
น้ำเล็กน้อยเนี่ย ของข่อยมันเน้นกุ้งเนี่ย
กุ้งหน่อยปลาหมึกหน่อย
ครัวแม่สุนาวะสั
ฮะ โอ้ยกินตักกินตักกิน
กินยังล่ะ กินยัง จะไปพูดด้วย
อืมอร่อยเด้อ
ขมิ้น
อาว่าเอามาบ่
เอาอยากซดน้ำลูกเอาตามสบายลูกตามสบาย